การดำเนินงานของทีมหมอประจำครอบครัวของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปอนอำเภอทุ่งจ้างจังหวัดน่านเน้นการมีส่วนร่วมขององค์กรภาคีเครือข่ายทางด้านสุขภาพ รวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการสนับสนุนงบประมาณ นอกจากนี้เรายังมีป้ายหมอประจำครอบครัวติดไว้ทุกหลังคาเรือน เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการติดต่อในการขอความช่วยเหลือ นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปอนก็ยังได้จัดตั้งกลุ่มไลน์ของผู้นำชุมชนตำบลปอน กลุ่มไลน์ของอสมตำบลปอน เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการขอความช่วยเหลือ เรายังเน้นในการทำงานแบบมีส่วนร่วมทุกองค์กรภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วม เช่น อบต.ปอน ผู้นำชุมชนตำบลปอน อสมตำบลปอน พระภิกษุสามเณร ตลอดจนบุคลากรสาธารณสุขทุกระดับ เพื่อเป็นการเชื่อมประสานในการดำเนินงานในครั้งนี้ครับ
แปดปีที่แล้วมาเนี่ย บ่นึกบ่ฝันว่า ตาข่ายนี่จะล้มป่วยอย่างขนาดนักบ่นึกบ่ฝันว่าจะ เป็นจีอี้นะเพราะว่า ในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เจ้าก็บ่ฮู้ถึงจะได้ก็เลย ฮ้องอสมฮ้อง เอาอันหมออนามัยเนี่ยมามาช่วยพอดีเปิ้นก็มาช่วยมีความร่วมมืออย่างดีที่สุด เปิ้นก็ออกความคิดเห็นให้ ทำอย่างนั้นอย่างนี้เจ้าก็ได้ดำเนินการตัวเปิ้นบอกมาเนี่ย ก็อาการก็ ไปถึงโรงพยาบาลมาแล้วกลับมาบ้านมาแล้ว พยาบาลที่บ้านก็ รู้สึกแกว่าฟื้นขึ้นมาดี หนัก
แต่แรกเออก็กำลังใจภายในสาธารณสุข เนาะ สาธารณสุข โรงพยาบาล คือกำลังใจภายในครอบครัวอสมนายกก็ทุกชุมชนในฐานะเปิ้นผง
นวัตนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในการดำเนินงานของทีมงานอสมและหมอประจำครอบครัว ซึ่งได้เกิดจากนวัตกรรมที่ยกตัวอย่างเช่นเหมือน กับชีวิตพิชิตความดัน แล้วก็มี ถุงน่อง บีบโดยการที่ว่าฮือบ่ฮือข้อติดนะ แล้วก็มี หนังยาง อันนี้ใช้ประโยชน์ด้วยการ ยืดเส้นยืดเอ็นนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ประคบเย็นในการตีว่าหกล้มหรือการได้เกิดจาก ฟกช้ำดำเขียวก็จะได้มีอาการไข้ใจใจอุปกรณ์ประคบเย็นนี่ประคบ เพื่อบ่ให้ มีการฟกช้ำดำเขียว และก็ช่วยในการลดอาการปวดเจ้า
ดีมาก
เออเออนั่น อืมนั่นนั่น นั่น
อืมอืม
เออเอาเข้าไปตั้งหน้า เออ
อ่า
อ่าแต่ละท่า
อ่าเหมาะอืมเข้าท่า
ถุงน่องบีบมือนี่ บีบขยำเพื่อป้องกันข้อติดอ่าขยำบีบมันจะไหลไปไหลมาแล้วก็
จิตมันจะดี
กำยืนจะกำที่กำกำกำบีบไหลไปไหลมาเนี่ย
อ่างทองชัยนาทสุบุรี ต่อไปนี้ โอ้ อย่าพูดลืมเหรอนะ
ผู้ป่วยอีกรายหนึ่งนะครับเป็นผู้ป่วยชื่อนางมอนสิทธิยศนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย ซึ่งแพทย์ได้ส่งตัวมารับการรักษาที่บ้าน ตอนนั้นใส่ เอ็น จี Tube Feeding มานะครับ ตอนนี้คือทุกอย่างผู้ป่วยสามารถกลืนอาหารเองได้
ตาก็บ่ดีเนี่ยครับ
สามารถอู้และสื่อสารได้ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่อันน่าประหลาดประหลาดใจที่สุดนั่นคือ ผู้ป่วยสามารถฟื้นความจำแล้วก็สามารถ ฝึกเดินแล้วก็ประกอบกิจวัตรประจำวันเหมือนเกือบเหมือนคนปกติ
เจ้า ให้แม่ก็เจ็บก็แขนที่สุดนะ
ครับการดำเนินงานการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่บ้านของบ้านปอนหมู่หกโดยกระบวนการหนึ่งเอ
แขนมือนี่มันยังเนาะ เอามันจังบอกเนาะ
สี่ ซี นั่นคือการมีส่วนร่วมขององค์กรชุมชนที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ในระดับดีมาก เนื่องจากว่าคนในชุมชนคือความช่วยเหลือและก็สนับสนุน สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือผู้ป่วยและญาติคือการดูแลและก็ปฏิบัติตามแนวทางการพยาบาล ได้ดีที่สุดนะครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบ